สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของไพ่ The Tower กันนะครับ The Tower มี keyword หลักๆสำคัญคือ อุบัติเหตุ กระทันหัน เริ่มใหม่ ซ่อมแซม โดนเอาคืนแล้วเริ่มใหม่ จบเพื่อทำใหม่ อันนี้คือความหมาย keyword คร่าวๆ ของ The Tower ทีนี้เรามาลองดูความหมายคู่ กันนะครับว่าเมื่อประกบไพ่แล้วจะเป็นยังไง ขึ้นคู่กับไพ่ดาบ เป็นสิบดาบ สิบดาบความหมายของสิบดาบคือ End Game จบเพื่อเริ่มใหม่ ความหมายจะคล้ายเคียงกับ Tower แต่ Tower เราจะ ตีความหมายเป็นกะทันหัน คือปัญหาทั้งหมดจะจบอย่างรวดเร็ว จบอย่างกะทันหัน หรือจะเกิดอุบัติเหตุกะทันหัน หรือจะต้องมีการซ่อมแซมเปลี่ยนแปลง เริ่มใหม่ทำใหม่แบบกะทันหัน จะเป็นลักษณะเหมือน เรื่องของเวลาที่รวดเร็วเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วน ระยะเวลาของไพ่อาจจะเป็นหนึ่งวันหรือสองวันหรือภายใน เวลาในช่วงที่ดูก็ได้ หรือภายในเจ็ดวันหนึ่งเดือน จะมีเรื่อง ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน จบแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บก็จบลงแบบไม่รู้รู้ตัวอะไร ประมาณนี้นะครับ ขึ้นคู่กับไพ่เหรียญ อันนี้จะต้องลักษณะเหมือนเรื่องของการเงิน หมุนเงินกระทันหัน เงินขาดมือกระทันหัน เกิดอุบัติเหตุที่ต้องใช้เงิน มีการซ่อมแซมบ้านแล้วต้องหมุนเงินมาซ่อมแซมบ้าน จู่ๆเงินก็หมด ต้องหมุนเงินมาเริ่มใหม่เหตุการณ์บางเหตุการณ์ได้จบลงแล้วมีการได้เริ่มหมุนขึ้นมาทำใหม่ จบโปรเจกต์หนึ่งแล้วเอาโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาทำแบบกระทันหัน หรือโปรเจกต์เก่ายังไม่ทันจบ แต่ก็มีเรื่องใหม่ที่เข้ามาให้ทำ ประมาณนี้นะครับหนึ่งไม้เท้า จะมีงานเข้ามากระทันหัน หรือโดนไล่ออกจากงาน โดนให้ออกจากงาน แล้วเราก็ไปทำงานใหม่ได้งานใหม่ แบบปุ๊บปั๊บ ออกตรงนี้ปุ๊บ เราก็ได้ตรงนี้ปั๊บเลย ประมาณนี้อ่า ถ้าขึ้นคู่กับไพ่ถ้วยถ้าขึ้นคู่กับไพ่ถ้วย จะบ่งบอกถึงได้พบรัก ได้เจอคนถูกใจแบบกระทันหัน ได้เริ่มต้นใหม่แบบกระทันหัน คนรักกลับมาแบบกระทันหัน หรือจบรักเก่าแล้วเริ่มรักใหม่แบบฉับพลัน ประมาณนี้ถ้าขึ้นคู่กับอัศวินดาบ มีเรื่องให้แก้ปัญหาแบบกระทันหัน ต้องดอกเดินทาง ต้องเข้าไปแก้ ต้องฝ่าฟัน ต้องลุยแบบกระทันหันทันด่วน ปุ๊บปั๊บ ต้องออก ปุ๊บปั๊บ ต้องรีบไปแก้ไข ลักษณะเหมือนงานเร่งด่วน ลักษณะเหมือนเกิดปุ๊บต้องรีบทำปั๊บ ประมาณนี้ แต่ไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของการใจร้อนด้วย บางทีแบบว่าปุ๊บปั๊บให้ออกไปทำงานไปแก้ปัญหา แต่เราก็จะลืมนู่นลืมนี่ เพราะด้วยความใจร้อนหรือความที่ออกไปโดยไม่ทันได้แบบระมัดระวังอะไร ทีนี้เราต้องดูไพ่ประกบด้วยว่าไพ่ใบที่สามใบที่สี่เป็นไพ่อะไร ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นขึ้นอัศวินไม้ อันนี้เหมือนแบบว่า จะต้องเดินทางแบบกระทันหัน เดินทางไปไหน เดินทางไปซ่อม เดินทางไปเริ่มใหม่ ไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ไปแบบว่า มีนัดแบบกระทันหันก็ได้ หรือการเดินทางไปทำงานจะทำให้เกิดอุบัติเหตุก็ได้ อันนี้มันอยู่ที่หัวข้อว่าเราจะพยากรณ์ยังไง เช่น ถ้าถ้าลูกค้าถามว่า จะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดจะเป็นยังไง ถ้าขึ้นสองใบนี้ ลักษณะการเดินทางไปทำงาน ก็จะเกิดอุบัติเหตุ ให้เราเตรียมระมัดระวัง ดูรถดูราเช็คสภาพ ทำอะไรให้เรียบร้อย ประมาณนี้ ถ้าขึ้นคู่กับราชินีเหรียญ อันนี้อาจจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบกระทันหัน ปึ๊บปั๊บอุปกรณ์เสีย ก็ต้องไปซื้อของใหม่ ทีวีเสียตู้เย็นเสียเครื่องซักผ้าเสีย อาจจะต้องใช้เงินในการซื้อมาใหม่ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นกับราชินีถ้วย อันนี้อาจจะมีการเสียของรักแบบกระทันหัน ของรักของห่วงจะต้องมีการเสียไป จะต้องมีการพังไปแบบกระทันหัน หรือของที่เรารักของที่เราห่วง จะเกิดอุบัติเหตุกับสิ่งสิ่งนั้น ประมาณนี้นะครับผม ครับ ทีนี้ความหมายคร่าวๆของไพ่ The Tower ก็จะประมาณนี้ ทีนี้มีหลายคนสงสัยว่า ในการพยากรณ์ไพ่ ขึ้น The Tower มาซ้ำๆมาบ่อยๆ มีอะไรผิดสังเกตไหม ถ้าโดยปกติทั่วไปความหมายของไพ่ เราจะดูที่เรื่องของคำถาม คำถามเปลี่ยนความหมายก็เปลี่ยน แต่ถ้าในวันนั้นดูลูกค้า มาดูดวง สี่ถึงห้า คน หรือดูดวง สาม วัน ขึ้น The Tower บ่อยมาก ถี่มาก อันนั้นเราไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจอะไร เพราะว่าในบางความหมาย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ ในที่นี้ผมให้ตัวอย่างความหมายไว้ถึง หก ความหมาย เพราะฉะนั้นอาจจะขึ้นซ้ำได้ถึง หก ใบ หก คน หรือ ใน ช่วงเวลาติดกัน หก ครั้งอาจจะขึ้นมาทุกครั้งเลย ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นมากบ่อยมาก ให้เราสันนิษฐานไปว่า เราควรหยุดพัก ในการดู เพราะการดูของเรานั้นอาจจะ มีเรื่องให้ต้องพัก พักจบ แล้วค่อยเริ่มใหม่ ประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมๆหลักๆที่ผมเคยเปิดได้ถี่ๆบ่อยๆเนี้ยความหมายมันก็ต้องแล้วแต่คำถามแล้วแต่ topic แล้วแต่หัวเรื่องว่าถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร